ถึงไทยพรุ่งนี้ ทีมตบลูกยางสาว เตรียมบินกลับบ้านก่อนไปตุรกีลุย
VNL Finals.
หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ที่ประเทศตุรกีได้สำเร็จ โดยจะพบกับเจ้าภาพตุรกีในรอบ 8 ทีมสุดท้าย วันที่ 13 กรกฎาคมนี้ ล่าสุดมีการเปิดเผยเที่ยวบินของทีมตบลูกยางสาวไทยออกเดินทางจากกรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียในวันที่ 4 กรกฎาคม ด้วยเที่ยวบิน TK 1030 เวลา 21:15 น.เวลาท้องถิ่นบัลแกเรีย ไปถึงเมืองอิตันบูลประเทศตุรกีเวลา 22:45 น.เวลาท้องถิ่นตุรกี ก่อนจะต่อเครื่องด้วยเที่ยวบิน TK 068 วันที่ 5 กรกฎาคม เวลา 1:45 น.และถึงสนามบินสุวรรณภูมิเวลา 15:25 น.สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 รอบไฟนอลจะแข่งขันที่กรุงอังการาประเทศตุรกีระหว่างวันที่ 13 24 กรกฎาคม ใช้ระบบการแข่งขันประกบคู่แบบแพ้คัดออกทีมชนะจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศต่อไป ซึ่งในรอบก่อนรองชนะเลิศสาวไทย จะพบกับเจ้าภาพตุรกีทีมอันดับ 5 ของโลกในวันที่ 13 กรกฎาคม